สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน และภารกิจงานสนับสนุนสำนักพระราชวัง ประจำปีงบประมาณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ การปฏิบัติงานตามหมายรับสั่ง ตามหลักเกณฑ์สำนักพระราชวัง จำนวน หนึ่งร้อยสี่ หมายรับสั่ง ประกอบด้วย งานพระราชทานน้ำหลวง พร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศโกฏโถ จำนวนหนึ่งหมายรับสั่ง งานพระราชทานน้ำหลวง พร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศ หีบทองทึบ จำนวนหนึ่งหมายรับสั่ง งานพระราชทานน้ำหลวง พร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศ หีบทองลายสลัก จำนวนหกหมายรับสั่ง งานพระราชทานน้ำหลวง พร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศ หีบลายการแย่ง จำนวนห้าหมายรับสั่ง งานพระราชทานน้ำหลวง พร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศ หีบเชิงชาย จำนวนหกหมายรับสั่ง งานพระราชทานเครื่องประกอบเกียรติยศ หีบทองลายสลัก จำนวนเก้าหมายรับสั่ง งานพระราชทานเครื่องประกอบเกียรติยศ หีบลายการแย่ง จำนวนสิบสองหมายรับสั่ง งานพระราชทานเครื่องประกอบเกียรติยศ หีบเชิงชาย จำนวนเจ็ดหมายรับสั่ง งานพระราชทานเพลิงศพ พร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศ จำนวนสามสิบห้าหมายรับสั่ง งานพระราชทานเพลิงศพ จำนวนหนึ่งหมายรับสั่ง งานพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ จำนวนยี่สิบเอ็ดหมายรับสั่ง สนับสนุนภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน นอกเขตจังหวัด จำนวนสองหมายรับสั่ง ปฏิบัติหน้าที่งานพระราชทานเพลิงศพพร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศโกฏแปดเหลี่ยม และโกฏโถ ณ เมรุวัดละทิวัน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนสำนักพระราชวังเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน จำนวนหนึ่งหมายรับสั่ง ปฏิบัติภารกิจสนับสนุนในการวางพวงมาลาพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ในงานพิธีศพนางสาวรุ่งทิวาศรีวิชัยมูล ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ สอง ตำบลปงแสนทอง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โดยนายชัชวาลฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นผู้เชิญวาง งานสนับสนุนสำนักพระราชวัง จำนวน หก ภารกิจ สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โดยมีหม่อมหลวงสวราลีกิติยากร ผู้แทนพระองค์ เป็นประธานในพิธีทอดถวาย วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดปงสนุกด้านเหนือ อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่การเชิญสิ่งของพระราชทาน ถวายวัดในจังหวัดลำปาง จำนวน สิบแปด วัด และ หนึ่ง มหาวิทยาลัย วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ ถวายเครื่องสังฆทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยา วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่การเชิญสิ่งของพระราชทาน ถวายแด่พระพรหมมงคลวัชโรดม โอภาสโอภาโส เจ้าอาวาสวัดจองคำ เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดจองคำพระอารามหลวง อำเภองาว จังหวัดลำปาง สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ ถวายเครื่องไทยธรรมพระราชทาน ถวายแด่พระมหาอนุชิต อภิปุญโญ ผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ พลตำรวจโทสกลเขตจันทรา กรมวังผู้ใหญ่ เป็นผู้แทนเชิญ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดสวนดอก อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ พิธีฝังร่างพลายบุญเลิศ ช้างต้นในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ โรงช้างต้น สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง งานสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ จำนวน ยี่สิบสอง ภารกิจ อาทิเช่น สนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่ พิธีทางศาสนามหามงคล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่มถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดลำปาง สนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดลำปาง